ปัญหาโรงงานสร้างความรำคาญ ประชาชนร้องเรียนซ้ำซาก กระทรวงอุตสาหกรรมตรวจพบโรงงานทำผิดตั้งแต่ สาม ครั้งขึ้นไปใน หนึ่ง ปี จำนวน เจ็ดสิบ แห่ง ตั้งทีมไตรภาคีตรวจสอบถอนใบอนุญาตแล้ว สอง ราย พร้อมเดินหน้าอบรมโรงงาน หก ครั้งตลอดปีนี้ สร้างจิตสำนึกแก้ปัญหาที่ต้นทาง
เราใช้ในเชิงเรื่องของกฎหมายอย่างเข้มงวดขณะเดียวกันก็เดินในเรื่องของการสร้างจิตสำนึกให้กับผู้ประกอบการ การให้ เรื่องรางวัลนะครับอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับการสร้างธรรมาภิบาลอะไรต่างๆให้กับโรงงาน อันนี้ก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ในปีนี้ยังเน้นเฝ้าระวังคุณภาพน้ำทิ้งโรงงานริมแหล่งน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อย แห่ง เก็บตัวอย่างส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพรักษาคุณภาพน้ำ ให้ทุกภาคส่วนได้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน